จะเป็นบรรยากาศตอนกลางคืนที่เรามากันที่พะเยานะครับเนี่ยจิ้มจุ่มของพะเยาจิ้มจุจ่มขพะเยาเดี๋ยววันนี้คุณก๊อฟคุณอ๊อฟคุณอ๊อฟคุณอ๊อฟเขาจะมากินโชว์นะอ่ะซะหน่อยอ่ะโชว์ซะหน่อยร้านเป็นไง รอนร้อนกินเนื้อสิครับกินเนื้อกินเนื้อไจ้าิอ่าอรชื่อไรเมื่อไรจะชิมงกันพงกัดรสชาติของน้ำจิ้มไปไงในน้ำซุปของเขาบอกว่าเด็ดมากจริงเอา นะจิ้มเรอเลยโอเคขอบคุณครับ้าดูเรามาดูบรรยากาศรอบร้านเนี่ยจะมีฟังมีเพลงฟังชิลๆมีนักพร้อมอี่คนเป็นสองชั้นข้างนอกก็จะเป็นผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะ จะมีม,มีหนุ่มเออโทษทีครับ,รบขอสอบถามได้ไหมถ่ายคลิปได,ได้ได้เลยคับอ่าข้างหน้าเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่า,วา,าวขวานพะเยายครับขวานพะเยาใช่ไหมครับใช่ครับโอเคครับมานั่งร้านนี้บ่อยไหม <S <S ก็บ่อยอยู่ฮะบ,บ่อยอยู่ใช่ไหมมามาเกือบทุกวันใช่ไหมไม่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 ประมาณสองอาทิตย์ครั้งหรือว่าอาทิตย์ครั้งหนึ่งเนี่ยโอเคครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับอะไรนะอะไรนะเขาเรียกอะไรนะขวานพะเยาขวานพะเยาว แต่ตอนคืนเรามองไม่เห็นหรอกครับมาถึงพเยาแล้ววันนี้มาถึงพยาแล้วขออนุญาตร้านนะี้ร้าน,นร้าน,านคอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์นะคอนเทนเนอร์นี่เจ้าของร้านสวัสดีครับเจ้าของร้านเจ้าของร้านชื่ออะไรนะครับน้องไม้ครับพี่อ่าน้องไม้บอกว่าอาหารของเขาโอ,โอ้โหที่ส่มมากินนะยี yeah. ่ จะสามหม้อแล้วครับหม้อที่สาม้วก็ยกไมอีกครับอ่าอร่อยครับอร่อยจริงกครับัอร่อยอร่อยอร่อยรเลยอใครที่มาเที่ยวพะเยานะแวะมาได้แวะมาได้ออกเยเอนเนอ่งอนเทนเทนอ่งขอนเทน่นเทนอรขอนเทน่งอนเอ่าอนู่แถวไเนึ่งอนเทนอเทนึ่งขอนเน่งขอนเทนึ่งขอนเทนึ่งขนนนเรนเเลยครับผมแล้วเราจะไป แล้วเราได้ไปเจอดาราคนหนึ่งนะน้องคนนั้นน่ารักมากเลยใช่ครับอ่าน้องชื่ออะไรนะชื่อพิมค่ะเดดเดดดไม่ไม่ชัดไม่ชัดอ่ะชัดละชื่ออะไรนะครับชื่อพิมค่ะชื่อพิมใครอยากมาเจอน้องเขามาได้นะครับเอาฝากช่องไหมฝากช่องไหมไม่เป็นไรค่ะเอาฝากช่องได้นะช่องอะไรครับช่องไะนรช่องอะไร,ไรน้องเขาอะไรอ่าโคเว็บโคเว็บ คัฟเวอร์เพลงอยู่ของ YouTube แต่น้องเขาไม่บอกไม่เปิดเผยช่องไม่ใครติดตามเลยเหรอโอเคโอเคน้องก็เขียนน้องก็เขียนโอ้โหโอเคครับฝากด้วยนะครับฝากด้วยร้านอะไรนะร้านอะไรอ่าคอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์โอเคครับโอเคครับฝากติดตามด้วยบ๊ายบาครับ